มื้อนี้ได้เห็ดได้ได้เห็ดระโงก เห็ดระโงกเห็ดระยอง สิล้างแกงค่อยสิล้างแกงนะ มาเบิ่งเนาะสิพาล้างเห็ด ล้างเห็ดแกงโอ้งามงาม <coughs> โอ้ไอ คุณแต่ดอกงามๆ เห็ดระยอง ล้างเห็ดระยอง หาเห็ดระยองอยู่ทุ่งนา ได้เห็ดระยองตัวนี้เห็ดเห็ดระยองตัวนี้เป็นเห็ดระยอง แกงแล้วนะมันก็สีเหลืองๆแซ่บ ตัวนี้ได้ไข่มัน ไข่มันไข่เห็ด ไข่เห็ดระโงก ไฟกระดังแล้วละละไฟ เวลาล้างก็ขูดขูดขูดออก เอาใส่เล็บใส่เล็บขูดเอา ท่วมงาม ดอกงามงาม ไปหามาได้น้อยหนึ่งได้บ่หลาย มันกำลังออกฝนกำลังเอื้อน หาอยู่แถวใจภู มันอึดส่ำนี่ก็เอาเบิด ตัวนี้ตัวนี้เห็ดระโงก งามงามดอกงามงาม <coughs> มันออกบ่ค่อยหลายช่วงนี้ เฮ้ยดอกนี้เป็นตาแซ่บขนาดเลย ใส่เวลาหึงถ้าถือฝนตกใส่แห้งหลางหึง นี่ว่าแค่นี้ฝนบ่ตกใส่ ถ้าฝนตกใส่โอ้ยล้างยาก นี่มันเป็นเห็ดฝนบ่ตกใส่มันล้างง่ายแน่อยู่ ดอกงาม ดอกงาม สิพาแกงเห็ดได้ เสียงบ่ค่อยอันนี้ดอกเป็นหวัดเป็นไอ ถ้าสักก่อนพอจักหน่อยก็ได้กินแกงค่อยล้างเห็ดแกงอยู่ พ่อเฒ่าๆอยู่เฮือนนำ มีพ่อผู้เดียว ไปนั่งท่าก่อน ไปนั่งท่าก่อนสิได้กินดอก พากินแกงเห็ด เห็ดโลหนึ่งก็สิใช้เวลาล้างเฮิงเติบอยู่ นี่ได้ได้โลหนึ่งหาได้โลหนึ่ง เดี๋ยวขังหมอก่อน ล้างต่อ ล้างยังขั้นได้แล้ว